่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่ห้านี้ก็มาขอปรารภเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อการหนีบาปเรื่องการหนีบาปนี้เราก็ต้องพูดกันเรื่อยวิธีการหนีบาปก็ต้องพูดกันเหมือนกันวิธีการหนีบาปเอาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้ในสังโยชน์ความจริงสังโยชน์ทั้งหมดที่มีสิบระการแต่ถ้าตัดได้ทั้งสิบก็เป็นพระอรหันต์ตัดได้ห้าก็เป็นพระอนา,าคามีถ้าตัดได้สามก็เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามีสำหรับเรื่องความเป็นพระโสดาบันหรือไม่นั้นเขาบรนได้แตพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าสนใจถ้าเรามุ่งความเป็นประโสดาบันจริงๆอารมณ์จิตจะกลุ่มทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นหรือไม่เป็นเราไม่ทราบถ้าบังเอิญไม่เป็นประโสดาบันคิดว่าได้เป็นประโสดาบันกรรมหนักจะมาทีหลังนั่นก็คือว่าถ้าเวลาตายพลาดลัางลงไป เราจะไม่พ้น,พนเขตอบายภูมิฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงตั้งใจคิดแต่เพียงว่าเราจะคุมกำลังใจให้อยู่ในขอบเขตของสัญยชนสามรายการคำว่าขอบเขตเขาสัยชนตก็หมายความว่าเราจะไม่เป็นท่ายคำสัโยชตสามรายการนั่นเองอารมณ์ที่เราจะต้องพ้น ทำจิตใจให้ไม่มีกัวงวลอารมณ์เขาสังโยชน์ก็คือหนึ่งสก,กายยทิฏฐิอารมณ์เขาสังโยต์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายเต็มไปด้ความสะอาดไม่มีาการสกรปรกน่ารักน่าชมร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอารมณ์สังโยชน์เป็นอย่างนี้ เราก็ต้องคานตัดทำลายรมนี้ทิ้งไปให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงแค่เบื้องต้น,ตนว่าร่างกายนี้ปกติมันต้องตายมันไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ร่างกายสกปรกหรือไม่สกปรกน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ต้องคิดยังไม่ถึงเวลานั้นร่างกายเป็นเราเป็นขวงเราเรามีร่างกายหรือไม่มีร่างกายก็ไม่ต้องคิดเหมือนกัน ลอยไ้ก่อนเพราะอารมณ์นั้นสูงเกินไปเรามาใช้กันแต่เฉพาะอารมณ์เบื้องต้นเท่านั้นในตอนนี้มีความรู้สึกขั้นแรกว่าชีวิตที่เกิดมามันเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราต้องตายแน่นอนแล้วทำความรู้สึกแบบเปสการีเธอมีความรู้สึกว่าความตายมีแน่ แต่ไม่รู้ว่าเวลาตายจะเป็นเวลาไหนตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางวันตายกลางคืนจะตายมีอายุน้อยตายมีอายุมากไม่แน่นอนเรามัดระวังไว้เสมอว่าคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็ตั้งตั้งใจทําความดีจิตส่งอรมความดีไว้เข้าไปแก้สัญยชน์ข้อที่สอง สัญญาณก่อยสองมีความรู้สึกในใจสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็ตัดอารมณ์นั้นทิ้งด้วยปัญญาว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมคำสั่งสอนเขาก็องค์ดีพระอริยสงฆ์มีความดีทั้งสามประการนี้มีความดีควรยอมรับนับถือได้แล้วก็เต็มใจในการยอมรับนับถือ ฉันย่อข้อที่สาม,มีความไม่แน่นอนในศินทำตนเป็นการปฏิบัติตนแบบสถาหัวเต่าฝึกเข้าฝึกออกเคารพในศินบ้างไม่เคารพในศินบ้างอันนี้เป็นเหยื่อขออบายภูมิเราก็ต้องฝืนอารมณ์นี้เอาชนะให้ได้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ศีลเตาต้องรักษาให้แน่นอนเฉพาะกระวาดมีศีลห้าคือศีลมีห้าสิขาบทมีปานาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุดเราจะเว้นแน่นอนในศีลห้าปริการนับตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปไปบาปก,กรรมเก่าๆที่ทำไปแล้วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องเขาเวลานั้นไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้เราจะเป็นคนดีมีความเคารพในศีลเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารม์ของทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะต้องตาย <c oughs> แล้วก็ความตายนี้ก็ไม่แน่นอนนักจะตายเมื่อไรก็ได้รอมคิดว่าจะอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ,อแล้วก็ส่งความดีเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ ทรงศินให้บริสุทธิ์เป็นปกติเพียงแค่นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นเที่ยวบายภูมิทั้งสี่บริการคือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์ในฉันก็ดีจะไม่มีสำหรับเราไปทุกชาติทุกสมัย ถ้าจะมีการเกิดอีกเพียงใดก็ตามทีขึ้นเช่ชื่อว่าอบายาคูนอสีไม่ไปกันแน่ทางที่มาอย่างต่ำก็มนุษย์อย่างสูงขึ้นไปก็สวรรค์นิพพรมถ้าขณะใดเกิดจิตเกิดไม่ในยมร่างกายขึ้นมาเมรไรขณะนั้นก็ถึงนิพพานทันทีสำหรับเรื่องการหนีบาปในเรื่องต้นที่บรรดาเป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะปฏิบัติก็ต้องพูดกันทุกวันแบบนี้การลืมต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงอารมณ์อารมณ์ของบุคคลน,นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนอันนี้เป็นตอนที่ห้าวันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของคนที่ความจริงก็มาหมายถึงบาปบาปที่ทำยังมาไม่ถึงเป็นได้เพียงว่าก่อนตายมีความคิด ว่าต้องการอะไรและจิตตั้งความมุ่งหมายไว้อย่างไงเวลาตายและไปเกิดที่นั่นทันทีแต่สำหรับการตายการเกิดในวันนี้ก็ขอพูดถึงอบายภูมิเบื้องตน้นคือขั้นสัตว์เดชานเ <c oughs> ขาตายจากความเป็นคนเพราะไม่ได้ละเมิดสินไม่ใช่โอกาสไม่ใช่บาปท,ที่ระมิดสิน ไม่ใช่ระบ,บาบปรามาพธพระไตรศรนาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเป็นแต่เพียงว่าอารมณ์คิดเฉยๆว่าจุดนี้ดีพอตายปุ๊บก็ไปทันทีเกิดที่นั่นทันใดแล้วคอยหลังต่อจากนั้นไปเขาเมื่อตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นสัต์เดรชานตอนที่เป็นสัต์เดรฉาน เกิดมีความรักในพระบาเจกพระทธเจ้าเมื่อตายจากสติฉันคือตายจากสุนัขเข้าไปสุนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวประเด็นสถิวโลกนี่ถ้าท่านหลายได้ฟังใครเขาพูดว่าสัติฉันทำบุญไม่ได้นั้นไม่จริงอย่างท่านพู้นี้ก็ดีหรือว่าเอราวัณเทพบุตรก็ดี ท่านเอราวัณเทพบุตรเป็นช่างของพระอินทร์ในสมัยที่เป็นมาคมานพใ <c oughs> ช้าลากไม้ใช้แบกไม้ใช้ดึงไม้อเอาไปสร้างศางลาเป็นสาธารณะตายจากความเป็นช้างไปเกิดเปเิวดาบนสวรรค์เช่นดาวดิงสถิวโลกมีนามวาเอราวัณเทพบุตรุก็วมความว่าสติฉันก็ทำบุญได้ เทวดาหรือผมก็ทําบุญได้มีผลเช่นกันก็ขอ,อนําเรื่องราวเขามรสูตรเรื่องนี้มาคุยสู่กันฟังเวลานี้ก็ผ่านไปเก้านาทีแล้วเรื่องนี้ก็ปรากฏในพระธรรมบทโกตก,กานิายมาในเรื่องสามมาวดีท่านตัวเอกของเรื่องในเรื่องนี้ตามบาลีาเรียกว่าโกตฮาริกะ ก็ตัวอริกะคนนี้ท่านเป็นคนขอภัยถอะเป็นคนยากจนหนีภัยแห่งโรคระบาดมากับปัญญากับลูกน้อยในที่สุดเมื่ออาหารหมดในป่าไหลวันทนไม่ไหวต้องปล่อยลูกน้อยตายไว้ในป่าแค่ลูกเล็กๆล,ลูกน้อยก็คือไม้ลูกคนเดียว แล้วก็เป็นลูกยังเล็กอยู่ช่วยตัวเองไม่ได้ <c oughs> แต่กรรมนี้ยังตามสนองเธอไม่ทันออกมาเข้าไปสู่บ้านของกระดุมผีคือคนที่มีเงินไปขอข้าวเขากินแล้อยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพเฉยๆค่าจ้างจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบไม่เป็นไรต้องการอย่างเดียวคือส่งชีวิตอยู่ได้ คนที่อดคนที่หิวเนี่ยเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีความคิดอยู่ว่าถ้าชีวิตมีอยู่ได้ก็ใช้ได้มีอาหารกินก็ใช้ได้เมื่อเข้าไปถึงบ้านของท่านกดุมพีแล้วเข้าไปพร้อมกับปัญญาท่านโกดมพีก็นคนจัดอาหารมาเลี้ยงก็เปอาหารประเภทที่คนใช้กินเนี่ยคนรับใช้เขากิน จะว่าเลวเกินไปก็ไม่ใช่แน่บ้านคนที่มีความร่ำรวยเขาไม่ถือว่าแกงหมูแกงเนื้อแกงไก่มันเลิศประเสริฐเกินไปมันชินสำหรับบ้านประเภทนั้นอย่างบ้านเราจนจนี่อาตมาเองเขาเกิดเคยเกิดในฐานะที่ไม่คยจะมีอะไรกินนักบางครั้งพวกเราเห็นพริกเผานิดหน่อยที่ผสมน้ำปลาอร,อร่อยอร่อยเหลเกิน เห็นคนอื่นกินหมูกินหมูกินเนื้อกินไก่ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าเรารวยเมื่อไรจะกินหมูกินเนื้อกินไก่มันทุกวันกินมันทั้งวันเลยก็ยังได้ความรู้สึกของคนอดความรู้สึกของคนหิวมีแค่นี้ไม่ทะเยอทะยานมากเกินไปในขณะที่โกโตฮริกะหรือว่าเต้งโกดุมพี ให้คนใช้คุรับใช้เอาอาหารมาให้สองส่วนเวลานี้อาจจะแบ่งเป็นจานก็ได้ถ้าจะเป็นจานถาดหลุมก็ได้นำมาให้พัญญาส่วนหนึ่งคือชามหนึ่งเอามาให้ในโกตัวนิกาชามหนึ่งพัญญารักษามีมากส่วนของเธอเธออย่าไม่กินให้สามีกินก่อนท่านสามีก็แสนจะดีมาก น่าจะคิดว่าเรากับพัญญาต่างคนต่างอดกันมาก็กินกันคนในชามมันก็ส่งชีวิตได้แล้วแต่ว่าบุรุษผู้ใจแกล้วทําว่าใจแกล้วเนี่ยใจแกล้วในด้านของความโง่แทนที่เธอจะคิดอย่างนั้นส่วนก็เธอว่าเธอถ,ถนัดใจกินจนหมดชามพัญญาทนหิวน่ารักเหลือเกิน เมื่อเห็นผัวผัวกินหมดชามแล้วก็ถามว่าต้องการอีกไหมถ้าต้องการเธอให้ส่วนของเธอในโกตุวพิกาก็บอกเอาความจริงน้ำใจแบบนี้ไม่น่ารักเลยเมียส่งให้ก็กินอีกขณะที่กินข้าวอยู่นั่นท่านก็ดุมพีถ้ามีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งท่านเลี้ยงไว้ใกล้ชิด ท่านก็กท่านเองที่กําลังกินข้าวเหมือนกันกินข้าวมาทุกปายาดข้าวมาทุกปายาดเป็นข้าวที่มีราคาแพงมากจะกินได้แต่คนที่ร่ารวยก็มหาเศรษฐีกบกษัตริย์เท่านั้นคนน่จลนมากินบ่อยๆไม่ได้น,นันานายกินครั้งได้แต่อย่างท่านโกดุมพีเท่ากินได้ทุกวันทุกเวลา ข้ามาทุกใบหญ้าเขาทํำยังไงไม่ขออธิบายในทีน่นี้เรื่องเวลาปเปล่าเมื่อท่านกินข้ามาทุกใบหญติหมาตัวเมียที่แตะเลี้ยงไว้มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านก็เอาใส่จานแบ่งให้หมาตัวเมียเจ้าหมาตัวเมียผู้น่ารักผู้มีบุญมันก็กินข้าวนั้นโกตัวอริกะมองดูหมาตัวเมีย ก็คิดในใจว่าเจ้าหมาตัวนี้มันเกิดเป็นหมามันดีก่าเราซึ่งเป็นคนมากเราซึ่งเป็นคนเกิดมาจนกระทั่งมีเมียม,ม,มีลูกคนหนึ่งแล้วคำว่าข้าวมาทุกปายาตเนี่ยนั้นนานได้ยินชื่อครั้งหนึ่งแต่การที่ลิ้มชิมรสข้าวมาทุกปายาตแม้แต่เศษก็เล็บเข้าไปแตะก็ไม่เคยไ,ไม่ไม่เคยได้พบ ทั้งนี้ข้ามาทุกประย่าตมีราคาแพงมากเหมาะสำหรับคนที่มีฐานะดียังกหาคุมพีและเศรษฐีเท่านั้นเธอก็นึกในใจว่าหมาตัวนี้มีบุญเหลือเกินแต่ว่าเธอจะคิดว่าเราเกิดเป็นหมาบ้างก็ดีคิดหรือเปล่าบาลีไม่ได้บอกก็รวมความว่ากันณนะที่คิดว่าเจ้าหมาตัวนั้นดีกว่าตัวเท่านั้น เธอกินข้าวหมดชามรถชามหลังตามพระบาลีบรกลมกำเริบก,ก็คืออาหารไม่ย่อยย่อยไม่ทันอดมาตั้งหลายวันกินเข้าไปมากส่วนทุกส่วนของร่างกายก็เปลี่ยนไม่สามารถจะย่อยได้เธอก็ขาดใจตา,ตายลงไปเวลานั้นเมื่อขาดใจตายลงไปแล้วจิตวิญญาณเดอทีิสมานกายวิญญาณไม่ไปด้วยแน่ ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังไปเีนะคำว่าวิญญาณน,นี่เป็นความรู้สึกเท่าที่เราเรียกกันว่าประสาทตามนี้ก็บอกขันห้ามีห้าอย่างคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้เวลาตายมันตายพร้อมกันก็ไม่เกาะกรบร่างกายวิญญาณไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่ทิศสมณกาย สำหรับสิ่งที่ออกจากร่างกายไปคือจิตหรืออทิสมานกายจิตมีสภาพคิดอทิตย์สมานกายคือกายอีกกายหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในกายเนื้อตามธรรมดาที่ก็บอกว่าคนตายแล้วไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเกิดที่น้นบ้างไปเกิดที่นี่บ้างเราจะเห็นว่าร่างกายถูกเผาบ้างถูกฝังบ้างเอาอะไรไปเกิด ก็คือความจริงของตัวเราข้างในไปเกิดตัวเราข้างในถ้าจะเห็นได้ทาไมได้ทิฏกุญานเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ท่านยัเรียกว่าอาทิตย์สมาในกายเป็นกายที่ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อถ้าเราจะมีความรู้สึกว่ามีไหมก็ต้องตอบว่ามีนั่นก็คือเวลาฝันเรานอนฝันไปทำโน่นทำน,น,ทำน,น,ทำนี่ทำนั่น นั่นแกายข้างในจริงๆมันไปจริงๆแต่กายเนื้อมันนอนอยู่เจ้าก,กายตัวนี้และบรรดาท่านุทธบริษัทขณะที่อารมณ์จิตคิดว่าหมาตัวนี้ดีกว่าเรามีบุญวาสนาดีกว่าเราเมื่อสิ้นลมปราณลมหายใจหมดไปปั๊บกายตัวนี้มัออกจากกายเนื้อเข้าสู่คันของนางหมาตัวเมียทันที <c oughs> ต่อมาไม่ช้าไม่นานเท่าใหก็คลอดก็ออกมาเป็นหมาโทนการที่ตายจากคนไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขประเภทนี้รู้ภาษาคนดีมากเป็นที่รักของท่านขหาบดีนี่แหละบรรดาท่านพทธบริษัทจะคิดว่าการกรรมที่ทำให้เเกิดเป็นสุนัขนี้ยังไม่หมายถึงการทิ้งลูกกรรมที่บาปที่ทิ้งลูกยังไม่มาสนอง กรรมอย่างอื่นใดกรรมเพราะการปรามมทพระไตรสนาคมก็ยังไม่มาถึงกรรมเพราะละเมิดสินห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ยังไม่มาถึงเป็นแต่เพียงความรู้สึกคิดว่าสุนัขดีท้หมาดีเพียงเข้าเท่านี้พอจิตออกจากร่างแร้ทิศสมาลกายออกจากร่างก็เ,เข้าสู่คันของสุนัขทันทีเข้าท้องหมา นี่จำใบบรรดา่ทพพุทธบริษัทที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าสอนให้เราเจริญสมาธิหริยปัสนาญนทำอารมณ์ให้ทรงตัวที่เรียกว่าสมาธิคือการตั้งใจตั้งใจนึกถึงความดีมีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นต้นธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมสังขานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์ศีลานุสติจิกคุมอารมณ์ในสินให้ทรงตัว จาคานนสตินึงถึงกระทนการบริจาคคือการให้เทวตานนสติถึงถึงนึกถึงความดีของเทวดาเป็นตนอีองค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้ทำอย่างนี้ที่จะบอกว่าทำให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินถ้าระนึกถึงความดีตทอาบริการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเวลาจะตาย ไม่ยามปกติก่อนนึกได้บางนึกไม่ได้บางลืมบ้างนึกถึงบ้างแต่เวลาก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆควรจะส่งใจส่งอารมณ์ให้ส่งตัวคือตั้งใจภาวนาและนึกถึงให้ส่งตัวไว้ทักสองสามนาทีก็พอให้ชินเมื่อเวลาใกล้จะตายจริงๆอารมณ์ความดีจะรวมตัวถ้านึกถึงอารมณ์ความดีหกอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเลวหรืออย่างอ่อนที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปที่เป็นเทวดา,าหรือผมท,ทันทีทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตน้อมถึงกุศลคำว่ากุศลมายถึงจิตคิดอยู่ในความฉลาดไม่พลาดจากความดีก็เล่ากันย่อๆเรื่องพุทธ,ธานุสติเป็นต้นเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยพูดกัน ต่อมาก็มาคุยกับบรรดาท่านพุทธสา,านิกนชนเมื <c oughs> อ่อเขาเกิดเป็นสุนัขอาศัยที่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสุนัขภาษาของคนทุกคำเขารู้เรื่องหมดแต่ว่าเขาจะพูดอย่างคนไม่ได้ดเด็กอาการก็การแสดงออกทางกายบ้างทางเสียงบ้างทางตาบ้าง ก็รวมความเมื่อขบันดาแตนพุทธว,วิสัตถ์หลายเพื่อทราบว่าสัตว์ิฉันทั้งหมดที่เราเห็นเห็นอยู่นี่มาจากคนทั้งนั้นคนที่มีอารมณ์พลาดจากความดีอารมณ์ความชั่วก็เสียงใจเเกิดเป็นสัติฉันได้ไม่ยาก <c oughs> เรื่องนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัดต่อไป พอหลังที่เขาเกิดเป็นคนแล้วล้วก็เขาโทษเป็นสุนัขแล้วเป็นสุนัขแสนรู้ที่ท่านกับดีรักมากท่กานกับดีก็มีพระองค์หนึ่งเป็นพระบาเจกพระุทธเจ้าท่านกับดีมีความเคารพมากเวลาออกพรรษาแล้วท่านก็มพักที่เขาใกล้ๆเวลาจะไปนิมนพระบาเจกพระพุทธเจ้าก็ นำเอาเจ้าจสุนักแสนรู้ตัวนี้ไปด้วยบางครั้งบางคราวท่านมีธุระ <c oughs> ไม่สามารถจะไปได้ก็ใช้สุนักแสนรู้ตัวนี้ไปนิมนต์พระประิิอขพุทธเจ้า,จาการนิมนต์ของเธอก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงสัญญาณจุดที่ใดที่ธารมาหาสรีฐีคือพุ่มไม้ใหญ่ๆที่หนาทึบ ใา้มหาเสถี้กวกระบอดี่านคิดว่าสัตว์ร้ายอาจจาะัสอยู่ไปถึงต้ก็ตีให้มันหนีไปคือตีพวกไม้มันตกใจหนีไปเจ้าสุนัขตัวนี้จําได้เวลาไปเองตาลาพังไปถึงที่นั่นก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการกระโชกคับว่าสัตว์ร้ายมีจะได้หนีไปต่อมาปรากฏว่าเวลาเข้าเวรสาใกล้เข้ามา พระบัจเจกพระพุทธเจ้าท่านก็เวลาท่านท่านก็หาบด่ดีขอไปจำเป็นสาี่พวกเขาคันธามาตอันเป็นที่อยู่ของพระบเจกพระพุทธเจ้าทั่วไปเ <c oughs> มื่อลาแล้วท่านก็หอบไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันรักพระบัเจกพระพุทธเจ้ามากมองดูพระบเจกพระพุทธเจ้าที่หอบไปเฮาบั้งหอนมั่งส่งเสียงสแสดงน้ำความรักความเคารพ พอพระบาเจพุพระเจ้าพ้าพนสายตาของมันมันก็ขาดใจตายทันทีตายเพราะความรักในพระบาเจยกับพระเจ้าหรือตายเพราะวาระเข้ามาถึงดีกว่าอาตมาคิดว่ามันตายเพราะวาระคนชีวิตเข้ามาถึงพอดีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่จะพูดว่าตายเพราะอาศัยความรักแต่พระบาเจยพระเจ้า เรื่องความรักในพระบัเจกับพระตเจ้าเนี่ยแตมาไม่ไปเถียงรักแน่รักและมีความเคารพแล้วก็แสนรู้ที่บางครั้งพระปบะจจีพระตเ,เจ้าจะลองใจมันในเมื่อเจ้าสุนัขตัวนี้ไปตามท่านแท่ก็เดินตามมาบางคราวต้องลองใจแกล้งเดินเลยทางที่าาจะเลี้ยวเข้าบ้านเจ้าสุนัขตัวนี้ก็วิ่งเข้ากัน ถ้าท่้เขาแกล้งเดินเลยต่อไปมันก็เลยดึงชายสสบงให้กลับไอตอนดึงชายสสบงนี้ไม่กลับไม่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะพระะเจพุทธเจ้านี่มีผ้าแค่สามผืนผ้าสําคัญคือสสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังติหนึ่งตัวผ้าเกินก็มีรักปราคตเอวกับรองสะเท่านั้นเอง ้าบังเอิญผ้าสบงหายไปพระเจ้าสุนัขหนึ่งก็เห็นจะเป็นชีบเลยรวงความว่าพระเจ้าพุทธเจ้าลองแล้วลรออีกมันก็ไม่ยอมให้ท่านเลยหลังบ้านนแสดงนิ่งความรักในมันมันรักพระวเจ้าพุทธเจ้ามากจริงๆพระอาศัยที่มีความเคารพอย่างนี้ระบบรดาแทนพุทธบริษัทชายิงเขารับรักพระวเจ้าพุทธเจ้า,จาแสดงนิ่งความเคารพ รักด้วยแล้วก็เคารพด้วยเมื่อพระพเจ้าพระเจ้าไปตายแล้วอาศัยบุญความดีที่เธอมีความรักมีความเคารพในพระเพเจา้าบันดานให้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสเิวโลกเห็นไหมบันดาแทนพุทธบริษัทสัตว์ที่ฉันก็ทาความดีได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มีนามตามที่ข้าพาจ้ากาวกันว่าโคศกเทพบุตร คำว่าโคศกหรือโคสกับแล้วก็เกิดกล้องเขาเสียงดังมากอย่างโคศกเขาเประกาศอะไรเขาต้องใช้เสียงดังๆอย่างในสลาที่ญาโยมจะทำบุญก็ดีในวัดที่เขาทำบุญกันก็ดีในงานต่างๆที่ทำบุญก็ดีรือมีงานก็ตามโคศกจะเป็นคนเสียงดังมากถ้าเสียงตัวเองดังไม่พอก็ใช้ขยายเสียงช่วย กรวมความว่าโคโกที่บตรเสียงดังมากท่านบอกว่าแค่พูดเบาๆดังไปงที่หกสโยต์้าวระเต็มเสียงดังกล้องฉันดาวดึงเธอเสวยความสุขบนสวรรค์นเทวโลกท่านดาวดึงสเทวโลกนานเท่าไหร่บาลีไม่ได้บอกเพราะว่าสวรรค์ฉันดาวดึงเทวโลกนี่มีมีเวลาอยู่พันปีทิพย์ คือมีอายุอยู่ได้จริงๆนะพันปีทิพย์แต่ว่าพันปีขั้นดาวดึงไม่ใช่พันปีของมนุษย์ถ้าเทียบเวลากันในมนุษย์ตีร้อยปีเค่ก็หนึ่งวันขั้ดาวดึงแต่าสาหรับดาวดึงนั่นสามสิบวันก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนก็เป็นหนึ่งปีก็เลยไม่ทราบว่าเธอเป็นเทวดาในดาวดึงกี่วันเขาเทวดา ว่ากี่ปีของเทวดาแล้วนับเวลาเท่าไรของมอนุษย์อันนี้อาตมาไม่ทราบเอาแต่เพียงว่าคนที่ไม่ทําบาปเพราะขาดสินห้าไม่ทําบาปเพราะมีเจตนาปราโมทายพระไตรรนาคมแต่าอารมณ์จิตฟุ้งซ่านนิยมส่วนที่เป็นส่วนเสียหมายความอารมณ์ที่ต่ำกว่าคือปนิยมสติฉันไดอย่างใดอย่างหนึ่ง ตายแล้วก็ไปอยู่อบายภูมิแค่สัติ์ฉันได้แต่ส่วนนี้กล่าวมาแล้วนั้นบานตอนลงมนรกไปเลยนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทยิ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงระมัดระวังอย่าไว้ใจตนเองทุกวันทุกเวลานึกไปว่าเราอาจจะตายวันนี้แล้วก็ส่งความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และกำลังใจตั้งตรงอยู่ในศีลทั้งห้าประการไม่ละเมิดศีลทั้งกายวาจาและใจอาราบ,บันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทำได้อย่างนี้เกิดกี่ชาติก็ไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่ในเมื่อแลดูเวลาหมดสามสิบนาทีพอดีก็ต้องขอลาก่อนที่บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี